ตอนที่เจ็ดร้อยสามสิบสองชื่อตอนว่า ทางแยกจากกัน นาหลานเยียนลานบินไปในทิศทางที่แน่นอนออกจากเมืองเมื่อนางออกจากตระกูลเซียว เซียวเหยียนขมวดคิ้วเล็กน้อยแล้วเดินตามหลัง ความเร็วของนางไม่ลดลงแม้หลังจากบินออกจากเมืองหลวงแล้ว นางบินไปในทิศทางของภูเขาเมฆหมอกแทน เซียวเหยียนครุ่นคิดครู่หนึ่งเมื่อเขาเห็นสิ่งนี้ก่อนที่จะทำตามด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเขา เขาไม่ต้องกังวลว่านาหลานเยียนลานอาจเล่นกลแม้ว่าคนหลังจะอยู่ที่จุดสูงสุดของระดับกษัตริย์ แต่เซียวเหยียนก็มีความมั่นใจที่จะฆ่านางภายในสิบการแลกเปลี่ยน หากพวกเขาต่อสู้จริงๆ พวกเขาทั้งสองบินอยู่เหนือที่ราบกว้างใหญ่ราวกับว่าพวกเขากำลังไล่ตามดวงดาวและดวงจันทร์ จนกระทั่งภูเขาเมฆหมอกที่ทะลุผ่านท้องฟ้าปรากฏขึ้นในสายตาของเขา ความเร็วของเซียวเหยียนเพิ่มขึ้นครู่ต่อมาเขาเดินตาม หลังนาหลานเยียนลานและปรากฏตัวบนภูเขาเมฆหมอก ร่างของเซียวเหยียนยืนอยู่ในอากาศจ้องมองไปที่นิกายเมฆหมอกที่ว่างเปล่าด้านล่าง ในขณะนี้ความมีชีวิตชีวาในอดีตไม่มีเลยแม้แต่น้อยในพรรคเมฆหมอก ในปัจจุบันไม่สามารถมองเห็นร่างมนุษย์ได้แม้เพียงครึ่งเดียว เมื่อลมฤดูใบไม้ร่วงพัดผ่านพื้นที่เปิดโล่งดูรกและรกมากเป็นพิเศษ ในช่วงเวลาที่เสี่ยวเหยียนกวาดสายตาผ่านฉากนี้ สายตาของนาหลานเยียนลานมองด้านล่างด้วยท่าทางตกใจ ครู่ต่อมานางถอนหายใจและไม่สามารถต้านทานการมองเซียวเหยียนด้วยความโกรธเคืองได้ทันที นางพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นว่า เจ้าพอใจแล้ว ใช่ไหมหลังจากทำให้สิ่งต่างๆเปลี่ยนเป็นลักษณะนี้ สายตาของเซียวเหยียนเย็นชาในขณะที่เขาเหลือบมองนาหลานเยียนลานที่ค่อนข้างโกรธ เสียงของเขาสงบในขณะที่เขาพูดว่า เจ้าจะยังพูดแบบนี้ถ้าเจ้าเห็นว่าตระกูลเสี่ยวของข้าถูกสังหารโดยนิกายเมฆหมอกจนกระทั่งไม่มีอะไรเหลือเลย นาหลานเยียนลานหยุดนิ่งไม่พูดอะไร นางได้ยินจากหยุนจือเกี่ยวกับความดุร้ายของนิกายเมฆหมอก อย่างไรก็ตามเมื่อนางเห็นว่านิกายที่เคยยุ่งวุ่นวายกลับกลายเป็นที่รกร้าง หัวใจของนางก็ไม่ได้รู้สึกดีเกินไป นาหลานเยียนลานหยุดนิ่งบนใบหน้าที่อ่อนเยาว์และละเอียดอ่อนของเซียวเหยียน ระลอกคลื่นเล็กน้อยปรากฏขึ้นในดวงตาของนางดูเหมือนว่า เขาจะเป็นผู้ใหญ่และเย็นชาขึ้นมากเมื่อเทียบกับเมื่อสามปีก่อน เป็นไปได้ว่าเขามีประสบการณ์ค่อนข้างมากในช่วงสามปีนี้ จิตใจของนาหลานเยียนหลานค่อนข้างขาดสติขณะที่นางมองไปยังชายหนุ่มชุดดำที่อยู่ข้างหน้านาง ทันใดนั้นนางก็นึกถึงเรื่องที่เปลี่ยนความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาทั้งสองเมื่อสองสามปีก่อน ในวันนั้นนางอาศัยพลังของสำนักนิกายเมฆหมอกเพื่อเหยียบย่ำความเย่อหยิ่ง ที่เหลืออยู่ของเขาอย่างไร้ความปราณีเพราะโต้ฉีของเขาได้สลายไป นางยังคงจำความโกรธของนางได้อย่างชัดเจนและคำพูดที่โหดร้ายเย็นชาและไร้เดียงสาที่นางพูดในตอนนั้น อย่างไรก็ตามคำพูดที่ไร้เดียงสาเหล่านั้นในสมัยนั้นได้ถูกรับรู้อย่างสมบูรณ์แล้ว ความขมขื่นปรากฏขึ้นจากมุมปากของนาหลานเยียนลานขณะที่นางคิด จนถึงตอนนี้นางเยาะเย้ยตัวเองอันที่จริง ตอนนี้ข้ารู้สึกเสียใจมากกับเรื่องนั้นในตอนนั้น ถ้าข้าไม่ได้มุ่งหน้าไปยังตระกูลเซียวด้วยความตั้งใจของข้า มีแนวโน้มว่าตระกูลเซียวและนิกายเมฆหมอกทั้งหมดจะดี น่าเสียดายที่โลกนี้ไม่มียารักษาความเสียใจ เซียวเหยียนสูดลมหายใจเข้าลึกๆเขาโบกมือทันทีด้วยความตื่นตระหนกและกล่าวว่า พาข้าไปหาหยุนจือ เรื่องเหล่านั้นได้รับการจัดการแล้วไม่มีทางเปลี่ยนแปลงได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องพูดถึงอีกต่อไป ความขมขื่นที่มุมปากของนาหลานเยียนลานทวีความรุนแรงยิ่งขึ้นเมื่อได้เห็นเซียวเหยียนแบบนี้ หลังฟันของนางค่อยกัดริมฝีปากของนางนี่ถือได้ว่าเป็นผลไม้รสขมที่นางปลูกไว้ ความขมขื่นได้แทรกซึมลึกเข้าไปในใจของนางแล้วเมื่อนางได้กินมันเข้าไป ข้าไม่ได้คิดที่จะทำให้เจ้าลืมเรื่องเหล่านั้นในตอนนั้น ข้าแค่อยากจะบอกว่านาหลานเยียนลานเป็นคนสายตาสั้นจริงๆจากสถานการณ์ปัจจุบันข้าถือได้ว่าแสวงหาความขมขื่นของตัวข้าเอง นาหลานเยียนลานเยาะเย้ยตัวเอง ก่อนจะหันกลับไปทันทีและบินไปด้านหลังภูเขาอย่างรวดเร็ว ตามข้ามา เรืองแสงกระพริบในดวงตาของเซียวเหยียนขณะที่เขามองไปที่ร่างที่สง่างามที่อยู่ข้างหน้าเขา ครู่ต่อมาเขาก็กระพือปีกเพลิงบนหลังของเขาและตามนางไปอย่างรวดเร็ว เซียวเหยียนตามนาหลานเยียนลานไปที่ด้านหลังของภูเขาและเดินผ่านป่าทึบบางส่วนไปพร้อมกัน ในที่สุดพวกเขาก็หยุดที่หน้าผาสูงชัน อาจารย์อยู่บนยอดผา เจ้าสามารถไปด้วยตัวเองหลังจากวันนี้ อาจารย์กับข้าจะออกจากอาณาจักรเจียมา เราอาจจะไม่ค่อยได้กลับมาอีกในอนาคต นาหลานเยียนลานชี้ไปที่ยอดหน้าผาและพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาขณะที่ร่างของนางหยุดอยู่หน้าผา เซียวเหยียนตกใจเมื่อได้ยินเรื่องนี้เขาถามเสียงเข้มทันทีว่า เจ้าทั้งสองจะไปที่ไหน เรายังไม่รู้ ทวีปพลังฉีนั้นใหญ่มากและข้าคิดมานานแล้วว่าจะออกไปสัมผัสกับมัน คราวนี้ข้าจะไปกับอาจารย์และจัดไป เราอาจจะไม่มีโอกาสได้พบกันอีกในอนาคต นาหลานเยียนลานถอนหายใจด้วยความเศร้าเล็กน้อย นางหันกลับมาทันทีและเดินลงหน้าผา ใบหน้าของเซียวเหยียนดูเคร่งขรึมเล็กน้อยในขณะที่เขามองดูหลังของนาหลานเหยียนลาน เขากัดฟันและรีบวิ่งไปที่หน้าผาภูเขาอย่างรวดเร็วครู่ต่อมาเขาก็ปรากฏตัวขึ้นบนหน้าผา ดวงตาของเขามองไปที่ขอบหน้าผาสูงชัน มีสตรีชุดขาวยืนอยู่ที่นั้นอย่างสง่างาม นางมีผมสีดำเรียบที่ตกลงมาตามไหล่ของนาง มันล่องลอยไปราวกับสายลมที่พัดมาดูสงบและเงียบสงบ ในที่สุดเจ้าก็มาถึงแล้ว เจ้าหญิงพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา จู่ๆนางก็ถอนหายใจออกมาไกลๆหลังจากที่ได้ยินเสียงฝีเท้าเล็กๆนั้น เจ้าตั้งใจจะออกจากอาณาจักรเจียหมาจริงๆใช่ไหม การแสดงออกของเซียวเหยียนค่อนข้างน่าเกลียดในขณะที่เขาเดินไปข้างหน้าอย่างช้าๆและถามด้วยน้ำเสียงที่ลึก หญิงสาวค่อยๆหันกลับมาและเผยให้เห็นใบหน้าที่น่ารักนั้น นางคือ หยุนจือ ในขณะนี้ดวงตาอันสวยงามของนางเหลือบมองที่เซียวเหยียนขณะที่นางกล่าวว่า นิกายเมฆหมอกสิ้นสุดแล้ว ไม่มีจุดใดในตัวข้าอีกต่อไป ข้าติดอยู่ภายในอาณาจักรเจียมาแห่งนี้มาหลายปีแล้ว คราวนี้เป็นการดีที่จะได้ออกไป มีผู้เชี่ยวชาญหลายคนในทวีปพลังฉีที่มีอันตรายที่ไม่มีใครเทียบได้ ในฐานะผู้หญิงการได้ออกไปสัมผัสก็ไม่ต่างกับการขอทุกข์ อาณาจักรเจียหมานี้อาจไม่น่าสนใจเท่าโลกภายนอกแต่มันสามารถปกป้องเจ้าได้ เซียวเหยียนกัดฟันและพูด เขาศึกษาหยุนจือนางดูเศร้ามาก หยุนจือเผยรอยยิ้มทันทีเมื่อได้ยินคำพูดของเซียวเหยียน แม้ว่ารอยยิ้มของนางจะอายุสั้นแต่ก็ทำให้คนคนหนึ่งต้องตาพร่า ไม่ว่าใครจะพูดอย่างไรข้าก็มีความแข็งแกร่งของใครบางคนที่จุดสูงสุดของระดับจักรพรรดิ ข้าจะเป็นผู้หญิงที่อ่อนแอได้อย่างไรโดยที่ไม่มีแม้แต่แรงจะควบคุม หยุนจือส่ายหัวเล็กน้อยดวงตาที่สดใสของนางมองไปที่เซียวเหยียนขณะที่นางพูดเบาๆว่า เจ้าได้เปลี่ยนนิกายเมฆหมอกเป็นลักษณะนี้แล้ว ข้ารู้ว่าเจ้ากำลังทำเช่นนี้เพื่อแก้แค้นหลังจากที่นิกายเมฆหมอกพยายามทำลายล้างตระกูลเสี่ยวของเจ้า การสลายตัวของนิกายเมฆหมอกตอนนี้ถือได้ว่าเป็นการแก้แค้น ข้าไม่เกลียดเจ้าแม้ว่าอาจารย์จะตายในมือของเจ้า แล้วทำไมเจ้ายังออกไป เซียวเหยียนขมวดคิ้วเขาลังเลเล็กน้อยก่อนจะพูดว่าตอนนี้ข้า ขาดผู้เชี่ยวชาญที่มีอำนาจอยู่ข้างข้า ถ้าเจ้าไม่เกลียดข้าจริงๆเจ้าสามารถอยู่ข้างข้างข้าและช่วยข้าได้ เรื่องแสงในดวงตาที่สดใสของนางเริ่มต้นอย่างตั้งใจที่เซียวเหยียน นางหันไปหลังจากที่ใบหน้าของนางเปลี่ยนเป็นสีแดงเล็กน้อย เสียงของหยุนจืออ่อนโยนขณะที่นางพูดว่า อันที่จริงข้าไม่ได้เกลียดเจ้า อย่างไรก็ตามในที่สุดข้าก็เป็นหัวหน้านิกายสายหมอกของนิกายเมฆหมอก แม้ว่านิกายเมฆหมอกนั้นจะไม่มีอยู่แล้ว เซียวเหยียนกำหมัดแน่นความโกรธปรากฏขึ้นภายในดวงตาของเขา เขาเข้าใจความหมายของหยุนจือ นางไม่ได้เกลียดชังเขาที่ทำลายนิกายเมฆหมอก อย่างไรก็ตามเนื่องจากสถานะเฉพาะของนาง นางไม่สามารถอยู่เคียงข้างเซียวเหยียนได้ ด้วยสถานะและตำแหน่งของข้า ข้าควรจะพยายามแก้แค้นให้ดีที่สุด อย่างไรก็ตามเจ้าควรรู้ว่าแม้ว่าข้าจะมีความสามารถนั้น ข้าก็ไม่มีหัวใจที่จะแสดงเนื่องจากเป็นกรณีนี้แล้วทางที่ดีคือ ข้าควรจากไป เสียงของหยุนจือท้อแท้ขณะที่นางตอบ การแสดงออกของเซียวเหยียนนั้นมืดผู้หญิงคนนี้ช่างดื้อรั้นอยู่เสมอ ข้าได้ยินมาว่าเจ้ากำลังตั้งใจที่จะสร้างกลุ่มภายในอาณาจักรเจียหมา สิ่งที่สำนักนิกายเมฆหมอกรวบรวมมาตลอดหลายปีที่ผ่านมาอยู่ที่นี่ มันไม่มีประโยชน์อะไรกับข้าอีกต่อไปแล้ว ข้าจะให้มันกับเจ้า หยุนจือยิ้มขณะที่นางมองไปที่การแสดงออกของเซียวเหยียน นางค่อยๆก้าวไปข้างหน้าพร้อมกับสายลมที่หอมกรุ่น นางวางแหวนสีเขียวเข้มไว้ในมือของเซียวเหยียนทันที เซียวเหยียนจับแหวนเก็บของไว้แน่นสายตาของเขาจ้องขโมงไปที่ผู้หญิงคนนี้ ซึ่งทิ้งความทรงจำลึกๆไว้ให้เขาในครั้งแรกที่เขาออกไปฝึก เขาถามด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นว่า เจ้าต้องการออกไปจริงๆหรือ หยุนจือมองดูใบหน้าอ่อนเยาว์ที่ละเอียดอ่อนหล่อเหลาจากบริเวณใกล้เคียง ความอ่อนโยนปรากฏขึ้นในดวงตาของนางมีความอ่อนโยน และวุฒิภาวะน้อยกว่าเล็กน้อย เมื่อเทียบกับเมื่อสามปีที่แล้ว ตอนนี้เจ้าโตแล้วจริงๆ ตอนนี้นิกายเมฆหมอกกลายเป็นแบบนี้แล้ว ข้าก็อยากจะออกไปเดินเล่นภายนอก บางทีข้าอาจจะกลับมาอีกครั้งเมื่อจัดการเรื่องในใจได้ เมื่อถึงเวลานั้นข้าจะไม่ปฏิเสธเจ้า หากเจ้ายังต้องการให้ข้าอยู่และช่วยเหลือเจ้า หยุนจือค่อยๆยื่นมืออันบอบบางของนางและลูบไล้ใบหน้าของเซียวเหยียนอย่างอ่อนโยน ในขณะที่นางพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน ใบหน้าของเซียวเหยียนค่อยๆเปลี่ยนไปอย่างอ่อนโยน ในขณะที่เขาสัมผัสได้ถึงมือที่นุ่มนวลของนาง ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีความรู้สึกใดๆต่อผู้หญิงคนนี้ต่อหน้าเขาเลย บางครั้งข้าคิดว่าถ้าเจ้าจะกล้ามากกว่านี้ ในถ้ำบนภูเขาและเพิกเฉยต่อภัยคุกคามของข้า ตอนนี้อาจจะหยุนจือก็หัวเราะเบาๆขณะที่ดวงตาของนางจ้องไปที่เซียวเหยียน เซียวเหยียนก็ยื่นมือออกไปในขณะที่ดวงตาของเขาสั่นไหว เขากอดเอวอันบอบบางนั้นแล้วกระซิบ เจ้าหมายถึงอะไรเหรอ รอยแดงจางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าที่ขาวซีดราวกับหิมะของหยุนจือ เมื่อนางถูกเซียวเหยียนกอดอย่างแรง นางพยายามอย่างเบามือครู่หนึ่ง แต่นางก็ถูกเซียวเหยียนกอดแน่นยิ่งขึ้น หยุนจือสามารถละทิ้งการต่อสู้ของนางได้หลังจากพยายามหลบหนีไปอย่างไร้เหตุผล นางพลิกมือและเสื้อกั๊กสีน้ำเงินเข้มปรากฏขึ้นในมือของนาง นางกดเสื้อกั๊กกับหน้าอกของเซียวเหยียนเบาๆและพูดเบาๆว่า นี่เป็นสิ่งแรกที่ข้าให้เจ้า เดิมที่มันขาดรุ่งริ่งแต่ข้าซ่อมอย่างระมัดระวัง แม้ว่าตอนนี้จะไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับเจ้าแล้ว แต่เจ้าก็ยังสามารถจับมันไว้ได้อย่างระมัดระวัง มิฉะนั้นอย่าโทษข้าที่คบหากเจ้าไม่สามารถเอามันออกไปได้เมื่อข้ากลับไปยังอาณาจักรเจียหม่าในอนาคต เซียวเหยียนตกใจเมื่อเขามองไปที่เสื้อกั๊กที่กดทับหน้าอกของเขา เหตุการณ์รอบตัวนางในอดีตก็เริ่มแวบเข้ามาในหัวของเซียวเหยียน ในลักษณะเหมือนฝนตกหนักสายตาของเขาลดลงเล็กน้อย ในขณะที่เขามองไปที่ความรู้สึกอ่อนโยนที่มีอยู่ในดวงตาที่เคลื่อนไหวอย่างสวยงามของนาง แรงกระตุ้นเพิ่มขึ้นภายในหัวใจของเซียวเหยียน เซียวเหยียนจับคางผอมขาวราวหิมะของหยุนจืออย่างแรง หลังจากนั้นปากของเซียวเหยียนก็ประทับบนริมฝีปากสีแดงหยดที่สวยงามและอ่อนโยนของนาง หยุนจือมีเวลาเพียงส่งเสียงบีบแตกเบาๆเมื่อถูกโจมตีโดยเซียวเหยียนอย่างลับๆ ก่อนที่นางจะหยุดมืออันบอบบางของนางมาเคาะที่หน้าอกของเขา แต่กลับนุ่มนวลและอ่อนแรงไม่มีแรงแม้แต่น้อยในตัวมัน ลืมมันไปเถอะ ไม่ว่าในกรณีใดข้ากำลังจะจากไปข้าจะทำตามที่เจ้าต้องการสักครั้ง หยุนจือถอนหายใจเบาๆในใจขณะที่นางหลับตา ปากที่ปิดสนิทของนางถูกเปิดออกช้าๆและปล่อยให้อีกฝ่ายโจมตีเข้ามา ชายและหญิงกำลังโอบกอดกันแน่นบนหน้าผาของภูเขา พวกมันเปล่งความรู้สึกที่จะทำให้หัวใจรู้สึกร้อนระอุ มืออันบอบบางของนาหลานเยียนหลานค่อยๆเอนพิงกำแพงหินที่ด้านหนึ่งของหน้าผาภูเขา สายตาของนางดูซับซ้อนเมื่อนางมองไปยังชายและหญิงที่กอดกันอยู่ไกลๆ ครู่ต่อมานางก็ยิ้มออกมาอย่างเศร้าสร้อยขณะที่นางถอยออกไปอย่างเงียบๆจบแล้วนะครับสำหรับตอนที่ เจ็ดร้อยสามสิบสอง ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ